สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วในครัว แม่ครัว <laughs> ทำไมวันนี้จะทำอะไรรู้ไหมวันนี้จะทำบาร์บีคิวเอ่อปลา เอ่อบาร์บีคิวอาหารทะเล เพราะว่าช่วงนี้นะที่สวีเดนนะมันอากาศมันเริ่มร้อนแล้ววันนี้ก็อากาศดีก็เลยเออสามีก็บอกว่าอยากจะกินบาร์บีคิวแต่ทีนี้เราเบื่อบาร์บีคิวเนื้อก็เลยทำเป็นบาร์บีคิวแบบว่าพวกอาหารทะเลก็มีปลาคอสมีปลาแซลมอน แล้วก็เอ่อมีกุ้ง มีกุ้งหน่อยนึงนั่นแหละก็จะทำแล้วก็วันนี้จะมาคุยเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการผ่าน YouTube นะจะมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงแล้วมีอะไรที่มาทำให้ผลักดันทำให้เราได้ความสำเร็จนะทุกคนมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการผ่านกฎ YouTube แล้ว คืนแรกอะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองผ่านแล้วเพราะว่ามันมัน คือ ตอนตอนเย็นตอนเย็นใช่ไหมเราก็แคปเอาไว้ว่าตอนนั้นเรามีกี่ชั่วโมงเพราะมันใกล้แล้วมันเหลือไม่กี่ชั่วโมงเองก็เหมือนใกล้แล้วก็แคปไว้แล้วก็แคปดูเอ่อ ดูคนที่ subscribe ใช่ไหมมันตอนนั้นมันก็เกินพันแล้วแต่นี้มันเหลือแต่ชั่วโมงเราก็ลุ้นชั่วโมงอยู่แล้วตอนเย็นเราก็ไปดู มันก็ไม่มีอะไรมันก็ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงมันก็พอเข้าไปหลังบ้าน YouTube Studio มันจะมีบอกว่าเอ่อตอนนี้มีคน subscribe เท่าไหร่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่เลยแล้วข้างบนมันก็จะมีบอกว่าเอ่อคุณผ่านกฎกฎแรกแล้วคือห้าร้อยกับ สามพัน ชั่วโมงใช่ไหมเออนั่นอันนั้นเราผ่านแล้วแต่ว่ายังเหลืออยู่ไม่กี่ชั่วโมงที่จะผ่านกฎครั้งที่เอออันใหญ่เนี่ยเราไปเห็นไปดูหลังบ้านไอ้ไอ้พวกที่เราไลฟ์ไลฟ์ว่าเขายังไม่นับให้ก็เออคงจะผ่านประมาณปลายปลายอาทิตย์หรือไม่ก็อาทิตย์หน้าเราๆนั้นน่ะเพราะว่าเขายังนับชั่วโมงให้เราไม่หมดใช่ไหมไอ้เราก็เออนั้นก็ยังลุ้นอยู่อะนะ แล้วก็พอเอ่อพอก่อนจะนอนก็เข้าไปกดเข้าไปดูหลังบ้านอีก แล้วมันมันแปลกๆมันแบบมันไอ้พวกนั้นอะที่ที่พี่ที่เล่าให้ฟังที่ว่ามันเป็นมีชั่วโมงมีคนซับเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนั้นมันหาย หายไปแล้วมันก็มีไปไอ้ไอ้แผ่นผือไอ้ดำๆ <laughs> จำไม่ได้ว่ามันเขียนว่าอะไรแต่แคปเอาไว้แต่แคปเอาไว้แล้วก็ เอ้ยเราก็คิดว่า เฮ้ยมันอะไรมันมัน เราทำผิดอะไรหรือเปล่าหรือโทรศัพท์มันรวนหรืออะไรพวกนี้มันหรือระบบเขาไม่ดีเราเช้ามาแล้วก็มามาเช็คดูอีกลุ้นนำอยากจะให้มันผ่านสักทีเพราะว่าทำมาก็สิบ สิบสองสิบเดี๋ยวสิบสี่เดือนอยากจะให้มันผ่านผ่านไปซะมันจะได้สบายใจใช่ไหมทีนี้ เราก็เอาไอ้นี่มาให้ให้สามีดูว่าเธอดูดิมันมันเป็นอะไรฉันทำไปกดอะไรเหรอแล้วเขาก็เหมาะเขาก็อ่าน เขาบอกเธอเธอผ่านกฎแล้วเขาให้กดเข้าไปเอในเนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิก เอ้า ก็ดีใจแบบโอ้ยดีใจมาก แบบดีใจที่สุดเลย แล้วก็เขาบอกแล้วสามีเขาบอกเขาก็เตือนบอกเธออย่าไปกดอะไรมั่วๆนะกดผิดแล้วมันจะมีปัญหาทีหลังไงเอ้เราก็ทำตามแล้วก็บอกให้กดที่หนึ่งก็เอ่อกดเป็นสมาชิกอะไรเขาเนี่ยนะสองก็ให้ไปเอ่อสร้างเอ่อ Google AdSense ใช่ไหมอันนั้นเราก็ทำแต่แล้วเขาก็บอกว่าต้องคอยนะอย่างน้อยๆ สองสาม วันใช่ไหมเราก็ไม่ได้เราก็โอเค สองสาม วันก็คงอาทิตย์หน้าอีกแหละพอตอนบ่าย มีอีเมลมาบอกว่า Google เอ่อเอ่อตอนนี้เขาลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านสองกฎไปแล้วก็โอเค ทีนี้ก่อนนอนเมื่อเมื่อคืนตีตีหนึ่งมั้งกำลังตัดคลิปอยู่ ก็เข้าไปดูอีก เขาบอกผ่านตอนนี้คุณเป็นสมาชิกแล้ว ตอนนี้คุณเปิดสร้างรายได้แล้ว แต่เราพี่ก็ขี้เกียจลุกขึ้นไปทำก็มาทำเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็ลงคลิปไปด้วย ลงคลิปไปด้วยแล้วก็มันก็มันมีเหรียญเขียวๆเขียวๆขึ้นมาหมดเลยเออเราเข้าไปดูเขาว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรมั่งเขาบอกต้องคอยเอ่อ AdSense ใช่ไหมให้เขาส่งพินมาให้เราเพื่อเอาไปเอ่อไปลิงก์กับที่ AdSense เพื่อเราจะได้เงินเข้ากระเป๋าเรานั่นแหละ เรื่องนี้มันมันบอกไม่ถูกมันเป็นการท้าทายความสามารถของตัวเอง ไม่คิดเลยว่าเอ่อจะสำเร็จแต่ความสำเร็จนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อน น้องๆทุกคนที่เข้ามาช่วยแบบดันกันเต็มที่เลยแบบต้องขอบคุณมากตอนแรกไม่เชื่อเขาไง ไม่เชื่อเขาว่าในความคิดของเราเองเราคิดว่าเราเก่งเรา โอ้ยมีความสามารถอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเป็นกบในกะลาคิดว่าตัวเราเองเก่งอยู่ใหญ่อยู่ในใต้กะลาแต่ว่าพอออกมาจากนอกโลกแล้วมันมีสิ่งที่ใหญ่กว่าคนอื่นเขารู้มากกว่าน้องน้องปลาบอกพี่สลักจิตพี่ต้องลงลง short เยอะๆลงคลิปขึ้นไลฟ์ทุกอย่างต้องทำทุกอย่าง ไอ้เราก็โอ๊ย short เราก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ short ไงคือว่าเอ้ยอะไรนะแล้วแล้วแล้วน้องปลาบอก ลองสิเพราะว่าเออ ยาวันน่ะ เขาทำมัน เขาได้เออเขาได้คนเออคนดูเป็นหมื่นๆเลยนะคลิปน้องหมาเขาเออเราก็โอโอเคเรามีหมานี่มีหมาที่ทำงานแล้วก็ทำแล้วทีนี้คลิปพวกนั้นอ่ะมันมันมีคนดูเยอะ คลิป ถ้าเชื่อฟังนะพี่ผ่านไปนานแล้ว ไม่มามางมโข่งอยู่ถึงทุกวันนี้เสียเวลา ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่เอ่อมาช่วยดันช่วย ใส่หลังคาช่วยอะไรทุกอย่างแบบซึ้งใจมากเลยต้องขอบต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ มาให้ความรู้ ไม่ว่าจะใครจะมีอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญถ้าถ้าเขาประสบความสำเร็จมาก่อนเข้ามาเตือนเราเราก็ต้องควรรับฟังมั่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นี่รู้โดนกับตัวเองรู้กับตัวเองเลยพอพอผ่านแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะจบแค่นั้นแล้วจะมาทำคลิปจบแค่นั้นนะไม่ มันมีหลายอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงให้ให้คลิปของเราใช่ไหมให้คนอื่นเขาเห็นแล้วก็ใครก็ต้องขอบคุณน้องหน่อยน้องหน่อยเขาลงชุมชน แล้วเขาลงชุมชนนี่แล้วเขาก็เอาลิงก์ของเขามาลิงก์ลิงก์ของวิดีโอเข้ามาแปะในในชุมชนตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกแล้วพี่ก็เอ้ย อันนี้มันใช้ได้เหรอแล้วพี่ก็เขียนไปคอมเมนต์บอกเออเดี๋ยวฉันจะไปก๊อปปี้เธอมั่ง แล้วพี่ก็ไปไปหาไปหาข้อมูลดูซิว่า YouTube โอเคไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าเอาเราเอาคลิปของเราไปแปะไว้ในชุมชนได้ไหม YouTube โอเคพี่ก็เลยทำตามคลิปแล้วก็ได้เอ่อไปได้ความรู้ใหม่อย่างหนึ่งคือว่า เราถ้าเรามี Shorts เราใช้ Shorts ของเราลิงก์เข้าไปในเอ่อไปในวิดีโอของเราที่เราต้องการได้ เพิ่งรู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เพิ่งรู้มาเมื่อเช้านี้ก็เลยเมื่อเช้านี้ขึ้นไปนั่งไปนั่งทำทำงานหลังบ้านคือพยายามลิงก์วิดีโอดูซิว่าจะได้ผลไหมก็ลองพวกนี้มันต้องลองทุกอย่างมีใครเขาบอกอะไรมาเราก็ต้องพยายามทำตามเขาใช่ไหมไม่งั้นเราจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราเป็นคนอยู่ทำ YouTube นะเพื่อน YouTube นี่สำคัญนะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยเป็นคือเขาจะมาให้คำปรึกษามาให้กำลังใจทนสู้ๆอะไรเงี้ยเวลาขึ้นไลฟ์บางทีเราแบบไม่มีกระจิตกระใจเขาก็จะมาช่วยแย่ช่วยทำให้มีความสนุกสนานทำให้มีอารมณ์ดีขึ้นคือคนทำ YouTube ก็รู้อยู่ทุกคนใช่ไหมที่พยายามที่จะผ่านกฎ หนึ่งพัน กับ สี่พัน เอ่อ หนึ่งพัน ซับใช่ไหมแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยสำหรับบางคนสำหรับพี่ก็ยากเหมือนกันถ้าถ้าไม่ได้ไม่ได้มีคนมาช่วยตอนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าสองเออตั้งแต่รู้จักน้องเออน้องปลาเนี่ยนะ น้องน้องปลาพาพี่มาเจอเพื่อนๆดีๆเยอะแยะเลยต้องขอบคุณมากๆก็คือเออผมมาเจอน้องปลาน้องปลาเขาพี่ทำอย่างง้นทำอย่างนี้พี่ก็ทำได้แค่ว่า Short ละวันเอ่อลงคลิปสองสามวันลงคลิปทีแล้วก็เพิ่งเพิ่งมาเดือนสุดท้ายเนี่ยที่เพิ่งขึ้นเริ่มไลฟ์ก็คืออาทิตย์สองอาทิตย์แรกก็จะแค่สองเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราไม่มีเวลาใช่ไหมพอตอนหลังพอพอสิบวันสุดท้ายเนี่ยคือไลฟ์ทุกวันวันละชั่วโมงบางวันก็เข้าไปดูนะเวลาไลฟ์อ่ะเวลาไลฟ์มันน้อยมากเลยมันไม่ใช่ว่าจะดีนะเพราะว่ามันแล้วแต่คนมาดูแล้วแต่เอ่อคอมเมนต์ไหลอะไรเงี้ยชั่วโมงไม่ค่อยได้นะคือตอนนี้พี่ active มากเลยเกี่ยวกับเรื่องคลิปเรื่องอะไรเงี้ยต้องมาต้องมาทำแล้วก็พยายามจะทำเป็นอินเตอร์ <laughs> คือสามีก็ถามเธอทำไมไม่ทำภาษาอังกฤษอ่ะแล้วบอกคนก็เพื่อนฉันเป็นคนไทยฉันจะทำภาษาอังกฤษได้ยังไงก็ต้องทำภาษาไทยใช่ไหมแล้วก็เออเราก็พยายามหาไอ้ไอ้เป็นที่แปลภาษาเพราะว่า เพราะว่ามันมาของพี่มันไม่ยอมแปลให้อ่ะมันไม่เป็นแคปเอ่อ close caption ให้เดี๋ยวต้องไปหาความรู้อีกเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เขียนมาในคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนเพราะว่าอยากจะได้เอ่อเวลาเราพูดไทยแล้วให้แปลเป็นภาษาอังกฤษไงเนี่ยอยากจะได้แบบนี้ก็พยายามอยากจะทำให้คลิปของตัวเองดีขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราคือเราต้องการมีรายได้เราก็ต้องทำให้คลิปของเราดีเพื่อให้คนมาดูเยอะแยะใช่ไหมทีนี้ก็อยากจะมา แนะนำน้องๆ ที่กำลังทำ YouTube ใหม่ๆ ว่าจะทำยังไงสำหรับพี่อันนี้ใช้ใช้ตัวอย่างของพี่นะ เพราะว่าเพราะว่าพี่ได้รับความสำเร็จมาแบบนี้ ถึงว่ามันจะใช้เวลานาน แต่ว่าถ้าพี่ทำตามคำแนะนำมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว พี่ก็ผ่านไปนานแล้ว แต่ที่ไม่ฟังเพราะว่าเป็นเป็นเป็นคนแบบว่า เชื่อความคิดของตัวเองไงนี่มาเข้าเรื่อง ก็คือที่ทำก็คือทำคลิปมาตลอดเวลาทำคลิปแบบ นู่นนี่นั่นมันมันก็ไม่ได้มีอะไร แต่เป็นเล่าเป็นการเล่าชีวิตบางครั้งก็มีการแบบว่าเอ่อให้ความรู้อะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็แสดงความเห็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นสไตล์ของพี่อยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปหาสไตล์อื่น อันนี้เป็นสไตล์ของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ สอง Short Short นี่สำคัญนะทุกคนแบบว่าที่คนเขาชอบดูก็คือคนชอบดูอาหารสัตว์ หรือไม่ก็อะไรตลกตลกนั่นแหละ มันมันมีให้เราเลือกหลายหลายอย่างแต่ของพี่โชคดีที่มีน้องหมาที่ทำงาน พี่ก็เลยจับเอามา <laughs> จับเอามาเอ่อทำ Short ซะเพราะมันง่ายดีพวกนี้มันทำคลิปยาวไม่ได้เพราะมันนั่งอยู่เฉยไม่ได้ใช่ไหมมันทำได้แต่เป็น short short นะก็โชคดีได้คลิปแบบว่ามีคนดูเป็นเกือบหมื่นหรือก็หมื่นกว่าราวๆนั้นนะก็หลาย Short เหมือนกันนะก็เออมาขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์ก็ช่วงหลังๆก็ก็ไม่ได้ขึ้นนานนะขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงที่ได้ชั่วโมงเยอะก็เพราะว่ามีคลิปปังๆอยู่ สามสี่คลิป คือเป็นคลิปเป็นพันๆนะมีมีอยู่คลิปหนึ่งที่สี่หมื่นกว่า นั่นก็ให้ชั่วโมงให้ sub ให้ sub มาเยอะอันนั้น นั่นแหละคือ Short ก็ต้องทำ วิดีโอก็ต้องทำ แล้วขึ้นไลฟ์ก็ต้องทำทำสามอย่างควบไปเลย มันอาจจะเหนื่อยหน่อย คลิปนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะต้องมาใช้ตอนหลังไงพอเวลาเราผ่านแล้ว เราก็ต้องมาใช้คลิป แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาขึ้นไลฟ์กันเยอะนะ แต่ขึ้นไลฟ์เนี่ยมันได้ได้เอ่อได้รายได้แล้ว แต่ว่าพี่คิดว่าพี่จะไม่ทำจะไม่ค่อยขึ้นไลฟ์นะ เพราะว่าอะไรไม่มีเวลา เพราะว่าการขึ้นไลฟ์เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ว่าใช้ทั้งกำลังทั้งเวลานะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าเราทำคลิปอย่างเงี้ยทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำคลิปไปแล้วเราไปตัดทีหลัง แล้วเราก็มาตัดเอาส่วนที่เราต้องการใช่ไหมแต่ว่าถ้าบางทีทำขึ้นไลฟ์เนี่ยเราต้องนั่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มานั่งเกร็งมันมันทั้งดีทั้งเสียเราสำหรับพี่พี่อยากทำคลิปมากกว่า เพราะว่ามันสำหรับพี่คลิปมันง่ายคือเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องมาเอ้ยเราต้องมามาบล็อกเวลาของเราไว้นะเออเราตอนนี้เราจะขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยเพื่อชีวิต YouTube เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ แล้วตอนแรกก็คิดว่าเออจะทำเล่นนั่นแหละ แต่พอมาทำไปทำมามันชักจะเห็นผลเราก็ต้องรีบขวนขวายเพื่อให้มันจบจบซะอย่างที่มาเจอได้เจอเพื่อนดีๆแหละ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็มาช่วยเหลือตลอดเวลาให้กำลังใจให้คำแนะนำคำเตือน อันนี้เข้าใจแล้ว น้องๆใหม่ๆก็ต้องพยายามฟังคนที่เขาสำเร็จแล้วถ้าเขามาบอกให้เราทำอะไรเราก็ถ้าเราทำได้เราก็ทำใช่ไหมลองดูมันไม่เสียหาย ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เหมือนอย่างพี่อะเสียเวลาไป สามสี่ เดือนทั้งทั้งที่ สมควรจะผ่านได้ตั้งนานแล้วถ้าทำตามเขาตั้งแต่แรกนะคงผ่านไปนานแล้วแหละ นั่นแหละก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะมาอยากขอบคุณเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจให้และนี่ก็คือประสบการณ์การทำ YouTube ของพี่ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากทำให้พี่เปิดหูเปิดตาเปิดสมองรับความรู้ แล้วก็ได้รู้จักคนเพื่อนๆที่ดีๆแล้วก็น่ารักทุกคนเลย เพื่อนนี่ก็เป็นความสำคัญในการทำ YouTube เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรถ้าเราไม่ได้เพื่อนเราจะไม่ได้ความรู้เราจะไม่ได้ กำลังใจมีเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำ YouTube การผ่าน YouTube แบบไหน ทำยังไงก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ พวกเราจะได้เรียนรู้แล้วก็อาจจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ก็ได้นะขอบคุณทุกคนและเราเจอกันใหม่คลิปหน้างั้นก็แค่นี้แหละทุกคนยืดยาวเหลือเกิน <laughs> ไปแล้วบาย ลืมบอกไปแล้วเพื่อนๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงในคลิปนี้ อาจจะโดนเอามานินทาในคลิปหน้าก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคอยดูแล้วกัน ไปแล้วบาย